ข้ามกาล บทที่หกสิบเจ็ด ความรักที่เติบโต หลังจากมีนักเลงมาหาเรื่อง ร้านไอศกรีมของพระจันทร์กับวายุตา ก็ปิดทำการชั่วคราว สาเหตุเพราะขาดคนดูแลร้าน ขณะนี้ทั้งวายุตาและชลดา ต่างก็ติดภารกิจครอบครัว เพราะพี่สาวเข้าโรงพยาบาล คุณนายกิมสัวเชื่อสินแส เรื่องมีมารตามรังควานลูกสาว จึงสั่งให้วายุตาและชลดาไปอยู่ยงเฝ้าอัจจิมาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชลดาไม่ว่าอะไร เพราะเธอเป็นพยาบาล ส่วนวายุตานั้นบ่นว่ามารดางมงายไม่เข้าเรื่อง ที่นี่เป็นโรงพยาบาล มีหมอพยาบาลตั้งมากมาย แทบจะไม่มีความจำเป็นเลย ที่เธอสองคนต้องมาคอยดูแลพี่สาวตลอดเวลา ถึงปากจะบ่นว่าไม่ชอบใจที่ต้องปิดร้าน แต่วายุตาก็ไม่ดื้อ ฝืนคำสั่งมารดา ที่จริง ต่อให้ไม่มีคำทำนายของสินแส เธอก็พร้อมจะคอยดูแลพี่สาวกับหลานอยู่แล้ว ในช่วงที่ร้านปิดนี้ เป็นหน้าที่ของพระจันทร์ที่จะต้องฝึกสอนเด็กในร้าน และหาคนมาช่วยทำงานในช่วงเปิดภาคเรียน พระจันทร์ต้องเรียนหนักขึ้น จึงขอถอนตัวจากการเป็นหุ้นส่วน วายุตาเองก็ยังมีหน้าที่หลักคือการเรียนอยู่ สัปดาห์หนึ่งมาดูแลร้านได้ไม่กี่วัน ครั้นจะปล่อยให้หน้าที่ทั้งหมดเป็นของชลดา ก็เป็นภาระหนักเกินไป ก็เลยต้องหาคนไว้ใจได้มาช่วย พระจันทร์มองหาคนที่เหมาะสมอยู่นาน ในที่สุดก็พบว่าคนคนนั้นอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลย เปรี้ยวนั่นเองที่สามารถมาเป็นกำลังสำคัญในการดูแลร้านได้ หญิงสาวทำอาหารเก่งและช่วยงานที่ร้านอยู่แล้ว จึงสามารถรับช่วงต่อได้ทันที ส่วนการเรียนเสริมสวยนั้น ระงับไปพอดี เนื่องจากโรงเรียนเกิดปิดตัวกระทันหัน ถึงจะได้เงินคืนมาบางส่วน แต่ก็ยังไม่มีความรู้พอจะเป็นช่างเสริมสวยได้ เปรี้ยวจึงยอมรับงานนี้ด้วยความเต็มใจ หมดกังวลเกี่ยวกับเรื่องร้าน ก็ได้เวลาที่พระจันทร์ต้องหันมาจัดการเรื่องส่วนตัว หญิงสาวอยากคุยกับท่านชายธินกฤษให้รู้เรื่อง ไม่อย่างนั้น ความสัมพันธ์ของเธอกับท่านคงมีแต่ความอึดอัดใจอย่างนี้เรื่อยไป โดยเฉพาะเรื่องการวางตัว ในขณะที่พระจันทร์พยายามคิดหาข้ออ้างไปเข้าเฝ้าท่านชาย อีกฝ่ายก็คิดเช่นกันว่า ควรหาเวลาปรับความเข้าใจ ท่านชายเสด็จมาหาถึงบ้านคุณชายภาสกร โดยใช้ข้ออ้างว่าท่านอยากเล่นกับหลาน พระจันทร์ตกใจทีเดียว ตอนที่กลับมาเจอท่านนั่งเล่นอยู่กับเด็กๆบนพื้น พอประสานสายตากัน หญิงสาวก็รีบลดตัวลงมาในทันที ด้วยรู้ว่าไม่ควรยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ กลับมาแล้วหรือ ท่านชายทรงทักทาย พระจันทร์รับคำแล้วคลานเข่ามากราบท่าน ก่อนจะถอยมานั่งพับเพียบอยู่ห่างๆ หนูดีกับหนูดาวเห็นคุณน้าทำอย่างนั้น ก็เลียนแบบบ้าง มีแต่หนูเดือนที่ยังเล็กเท่านั้น ที่ยังนั่งอยู่บนตักท่านชาย ทำท่าห่างเหินอีกแล้ว ดูสิ เด็กๆเลยพลอยเลียนแบบเธอ หนีฉันไปกันหมด ท่านชายติง หม่อมฉันทำตามธรรมเนียม ไม่ได้ทำท่าทีห่างเหินเพคะ อย่าเคร่งนักเลย ที่นี่มีใครที่ไหน วันนี้ผู้จีบกับคุณชายภาสกรไม่อยู่บ้าน ส่วนพวกพี่เลี้ยง ท่านชายก็ไล่ให้ไปอยู่อีกห้อง ถ้าท่านไม่เรียกก็ไม่ต้องเข้ามา จะได้ไม่ต้องหมอบติดพื้น พยายามทำตัวให้อยู่ต่ำกว่าท่าน เด็กๆฟังอยู่เพคะ ถ้าหม่อมฉันทำอะไรไม่เหมาะสม พวกแกจะเลียนแบบเอาได้ จริงของเธอ ถ้าอย่างนั้นเราไปที่อื่นกัน ท่านชายส่งเรียกพี่เลี้ยงให้เข้ามา เพื่อพาหลานสาวทั้งสามคนออกไป จากนั้นจึงรับสั่งให้พระจันทร์ตามท่านออกมาข้างนอก ท่านชายธินกฤษไม่ได้บอกจุดหมายปลายทาง ถึงกระนั้นพระจันทร์ก็เดาได้ว่า ท่านตั้งใจจะไปที่ศาลาริมน้ำ ท่านชายทรงสั่งให้คนมาทำความสะอาดสถานที่ตั้งแต่เช้า ท่านย้ำว่าให้ล้างโอ่งดินเผา แล้วเอาน้ำดื่มมาใส่ไว้ให้เต็ม เพราะจะมานั่งเล่นในตอนบ่าย พอมาถึงเห็นทุกอย่างเรียบร้อยตามที่สั่ง ก็พอพระทัย ดื่มน้ำเสียก่อนสิ ท่านชายรับสั่ง เพราะเห็นว่าหญิงสาวเพิ่งกลับมาจากข้างนอก ยังไม่ทันได้พัก ท่านก็พาเดินมาเสียไกล ส่งให้หญิงสาวได้นั่ง จนคลายเหนื่อยแล้ว จึงค่อยชวนสนทนา เธอรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบให้เธอแสดงท่าทีแบบเป็นทางการเกินไป พระจันทร์ทราบเพคะ ค่ะก็พอ ไม่เอาเพคะ ไม่ได้เพคะ พระจันทร์รู้แล้วว่าฝ่าบาทเป็นใคร ให้พูดเหมือนเดิม พระจันทร์รู้สึกไม่ดี ฉันก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน ที่เธอเปลี่ยนการพูดจา เวลาอยู่กันสองคน ตามใจฉันสักหน่อยไม่ได้หรือ ท่านชายตรัสด้วยสุรเสียงขอร้อง แทนที่จะออกคำสั่ง คนที่ยึดติดกับธรรมเนียม จึงใจอ่อนลงกว่าครึ่ง ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่น พี่ชายต้องให้พระจันทร์ใช้คำราชาศัพท์นะคะ ใจจริงเธอไม่อยากเปลี่ยนท่าทีเลยสักนิด ยิ่งทำตัวสุภาพสำรวมมากเท่าไร ก็ยิ่งรู้สึกห่างไกลกับพี่ชายเท่านั้น แทนตัวเองว่าพระจันทร์ไม่ได้หรือ ฉันเกลียดเวลาเธอพูดแทนตัวเองว่าหม่อมฉันเสียจริงๆ ไม่ได้ค่ะ หญิงสาวปฏิเสธอย่างหนักแน่น ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อฉันอนุญาต มันไม่เหมาะสมค่ะ เธอยังระลึกถึงคำสอนของคุณป้าอยู่เสมอ แค่ทำตัวตีเสมอ เวลาอยู่กันส่วนตัวก็มากเกินพอแล้ว เป็นตายร้ายดีอย่างไร พระจันทร์ก็ไม่มีวันยอมให้คนนอกตำหนิไปถึงคนอบรมแน่ เมื่อพระจันทร์มีเหตุผล ท่านชายก็ทรงยอมตามใจ ถึงกระนั้นก็ยังไม่วายขอให้แทนตัวเองว่าพระจันทร์ เวลาอยู่ต่อหน้าคุณชายอังสุธรกับระพีภักดิ์ สองคนนั่นรู้เรื่องฉันกับเธอพอสมควร คงไม่เป็นไรกระมัง พี่ระพีคงไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณชายเห็นทีจะไม่ไหว พี่ชายรู้ไหมคะ ว่าคุณชายเข้าใจผิดกันไปใหญ่โต ว่าท่านอาจะรับพระจันทร์เป็นหม่อม แล้วเธอตอบชายสูบไปอย่างไร ท่านชายตรัสถามด้วยท่าทีสนพระทัย พระจันทร์ตอบไปว่า คุณชายคิดมากไปเองค่ะ ท่านชายเอ็นดูพระจันทร์อย่างน้อง ชายสูบเข้าใจถูกแล้ว เธอต่างหากที่เข้าใจผิด คนที่เฝ้ารักมานานคิดอย่างอ่อนใจ แล้วถ้าสมมติเป็นจริงอย่างที่ชายสูบบอกเล่า เธอจะทำอย่างไร ท่านชายตรัสว่าสมมุติ แต่สีหน้านั้นเป็นจริงเป็นจังเสียเหลือเกิน พระจันทร์เลยต้องคิดหาคำตอบจนหน้านิ่ว ถ้ามีคนมาถามก่อนจะรู้ว่าตัวจริงของพี่ชายเป็นใคร พระจันทร์คงปฏิเสธไปว่าไม่อยากแต่งงานกับท่านชายแบบชัดถ้อยชัดคำ เธอเห็นตัวอย่างชีวิตที่ต้องแต่งงานกับชายสูงศักดิ์มาจากพี่สาวแล้ว ผู้จีบต้องผ่านปัญหามากมาย กว่าจะได้สุขสมหวัง ทุกวันนี้ถึงชีวิตครอบครัวจะมีความสุข แต่เมื่อจำเป็นต้องเข้าสังคม กลับมีเรื่องให้ทุกข์ใจไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งการดูถูกเหยียดหยาม และสายตาจ้องจับผิดจากผู้คน ครั้นจะหลบออกมาก็ทำไม่ได้ เพราะมีหน้าตาของสามีให้รักษา ถ้าเลือกได้ พระจันทร์ขอแต่งงานกับคนธรรมดาสามัญดีกว่า ทว่าเมื่อตัวตนของพี่ชายเปลี่ยนไป คำตอบจึงกลายเป็นว่าใจหนึ่งก็อยาก อีกใจนั้นก็ยังลังเล พระจันทร์ยอมรับว่าชอบพี่ชายมาก ทั้งรัก ทั้งผูกพัน แต่เรื่องมันออกจะน่าปวดหัวสักหน่อย ตรงที่เธอคิดอยู่เสมอ ว่าอยากอยู่กับเขาไปจนตาย ทว่ากลับไม่เคยคิดเรื่องการแต่งงาน หรือความรักฉันหนุ่มสาวเลย พระจันทร์ยังไม่เข้าใจเรื่องความรักมากนัก เธอรู้ว่ารักพี่ชาย แต่จะรักมากน้อยเท่าไร รักในแง่ไหน ทุกอย่างยังคลุมเครือสับสน สำหรับเธอแล้ว การแต่งงานถือเป็นเรื่องใหญ่ คนทั่วไปคิดว่าสำคัญแค่ไหน หญิงสาวรู้สึกมากกว่านั้นหลายเท่า ความที่เป็นเด็กกำพร้าถูกทอดทิ้ง ในใจจึงมีปมว่าไม่เคยได้สัมผัสความรักจากพ่อแม่ ไม่เคยได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ของสามีภรรยา ลึกๆแล้วก็เลยกลัวว่าจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ การแต่งงานกลายเป็นเรื่องน่าหวาดหวั่นสำหรับคนที่มีความรับผิดชอบสูงอย่างพระจันทร์ หญิงสาวจึงหาทางออกให้ตัวเอง ด้วยการบอกว่าเธอยังต้องเรียน แล้วหลีกเลี่ยงที่จะคิดถึงมัน เนื่องจากใจไม่ยอมเปิดรับ มุมมองความรักของพระจันทร์ก็เลยไม่มีโอกาสได้พัฒนา ไม่ว่าร่างกายและจิตใจจะเติบโตขึ้นแค่ไหน เธอก็ยังมองผ่านอารมณ์ลึกซึ้งนี้ ไม่ว่าจะมาจากคนอื่น หรือเกิดขึ้นในหัวใจตัวเอง พระจันทร์เงียบไปนานทีเดียว ยิ่งคิดใบหน้าหวานละมุนก็ยิ่งเคร่งเครียด มองแล้วชวนให้คนถาม รู้สึกผิดที่ทำให้ลำบากใจ ฉันถามเล่นๆ ไม่ต้องคิดจริงจังอย่างนั้นก็ได้ เป็นเด็กเป็นเล็ก ให้คิดเรื่องนี้คงเร็วไปหน่อย ท่านชายทรงตัดใจ เรื่องคาดคั้นเอาคำตอบ เพราะทนมองสาวน้อยของท่านทำหน้ายุ่งไม่ได้ พระจันทร์ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ ปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว หญิงสาวแย้ง เธอเริ่มหงุดหงิดตัวเอง เพราะหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้เสียที ความคับข้องใจนี้แสดงออกมาทางสีหน้าแววตาอย่างชัดเจน จนคู่สนทนาอย่างท่านชาย รับรู้ได้ว่ามีบางอย่างอยู่ในใจ เคืองที่ฉันว่าเธอเป็นเด็กหรือ ท่านชายทรงเห็นว่าพระจันทร์เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งมานานแล้ว ที่เอาแต่พูดว่าเธอเป็นเด็ก เพราะรักและเอ็นดูเหลือเกินต่างหาก ต่อให้แม่หนูคนนี้ แก่ตัวลงกลายเป็นคุณยาย ท่านก็ยังทอดเนตรมองด้วยอารมณ์ความรู้สึกเช่นนี้ไม่มีเปลี่ยน ไม่ค่ะ พระจันทร์อ่อนกว่าพี่ชายตั้งสิบปี ถูกมองเป็นเด็กก็ไม่เห็นแปลก ถ้าไม่โกรธฉัน แล้วเธอหงุดหงิดเรื่องอะไร รำคาญตัวเองค่ะ โตแต่ตัว ความคิดอ่านไม่โตตามเลย ไปฟังใครเขาว่าร้ายมาฮึ ไม่จริงสักหน่อย ความคิดอ่านหลายๆอย่างของเธอ โตเกินวัยด้วยซ้ำ สิ่งที่พูดมานี้ไม่ใช่คำปลอบ แต่เป็นการมองภาพรวมอย่างตรงไปตรงมา พระจันทร์รู้ผิดชอบชั่วดี มีความรับผิดชอบมากกว่าคนส่วนใหญ่ที่ท่านรู้จักเสียอีก ถึงอย่างนั้นก็ยังเหลือความคิดบางอย่างที่ยังไม่ยอมโตนะคะ คิดมากไปได้ เธอเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้ว ไม่เห็นต้องเปลี่ยนอะไรเลย พระจันทร์ไม่ได้จะเปลี่ยนค่ะ แค่อยากปรับ หญิงสาวเอานิ้วม้วนปลายผมเล่น ขณะสรรหาคำพูดมาอธิบายต่อ คือ บางทีพระจันทร์ก็หนีปัญหาค่ะ ชอบผัดวันประกันพรุ่ง เราใช้ข้ออ้างว่าตัวเองยังเด็ก ไม่จำเป็นต้องคิดถึงมัน ทั้งที่เป็นเรื่องใกล้ตัวแท้ๆ คำพูดของหญิงสาวถูกใจท่านชายมากทีเดียว เพราะมันคือนิมิตหมายอันดีว่าสาวน้อยของท่าน พร้อมจะเปิดรับท่านในฐานะอื่นแล้ว ถ้าคิดจะปรับปรุงตัวจริงๆ ก็ต้องเริ่มทันทีนะรู้ไหม ค่ะ พระจันทร์ทราบดี พระจันทร์รับคำอย่างมุ่งมั่น เห็นเธอตั้งใจอย่างนี้ ฉันก็จะช่วยด้วยอีกแรงก็แล้วกัน ช่วยอย่างไรคะ ต่อไปฉันจะเลิกทำเหมือนเธอเป็นเด็กแล้ว ท่านชายตรัสเสียงนิ่ม แล้วโน้มตัวเข้ามาใกล้ พอให้ประสานสายตาได้ถนัด เตรียมใจเอาไว้ให้ดีนะครับคุณผู้หญิง ท่านชายทรงยกมือของหญิงสาวขึ้นมาจรดริมฝีปาก เนตรท่านชายวาววับไปด้วยประกายเสน่หา มันทรงพลัง ราวกับจะดูดกลืนจิตวิญญาณเข้าไปกักขังในดวงตาได้เลยทีเดียว พระจันทร์พยายามไม่หลบสายตา ทั้งที่ใบหน้าร้อนเผาจนเปลี่ยนสี หญิงสาวจารึกแววตาของเขาเอาไว้ในความทรงจำ แล้วปฏิญาณอย่างแม่นมั่นว่า จะค้นหัวใจตัวเองให้ละเอียดทุกซอกทุกมุม แม้คำตอบจะหาได้ยากเย็นสักเพียงไหน เธอก็จะขุดลึกลงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบมัน เมื่อได้เปิดใจสนทนากันในหลายๆเรื่อง ท่านชายธินกฤตกับพระจันทร์ก็ได้ข้อสรุปว่า ยามอยู่ด้วยกันตามลำพัง จะไม่คำนึงถึงยศศักดิ์ และจะทำตัวให้เหมือนเดิม ส่วนเวลามีคนอื่นอยู่ด้วย ก็ให้ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของมารยาทสังคม ท่านชายไม่ค่อยพอพระทัยข้อตกลงอย่างหลังนัก แต่ก็จำเป็นต้องยอมเพื่อความเหมาะสม ตราบใดที่พระจันทร์ยังไม่ตกลงปรงใจกับท่าน ท่านก็ต้องปฏิบัติต่อหญิงสาวอย่างให้เกียรติ แม้ชันษาท่านจะย่างสามสิบเอ็ดแล้ว แต่ก็ยังเป็นชายโสด เรื่องเที่ยวไปหาบ่อยๆ หรือเรียกตัวมาพบตามลำพัง จึงทำได้ยาก ด้วยเกรงใจคุณหญิงวนันดา ซึ่งบัดนี้รับหน้าที่เป็นผู้ปกครอง ในขณะที่ท่านชายทรงลำบากพระทัย พระจันทร์กลับรู้สึกดีที่ได้เว้นระยะห่างกันสักพัก หญิงสาวเพิ่งมาคิดได้ว่า ที่พี่ชายถามว่าอยากแต่งงานกับท่านชายไหม เป็นการขอความรักอย่างหนึ่ง พูดเล่นหรือจริงจัง เธอถามตัวเองเป็นพันครั้งตั้งแต่กลับมาจากศาลาริมน้ำ พอพิจารณาดูแล้วเห็นว่าคำตอบเอนเอียงมาทางอย่างหลังก็หน้าแดงเจียนระเบิด แถมหัวยังโล่งไปหมด คิดอะไรแทบไม่ออกเลย หญิงสาวติดอยู่ในสภาวะอย่างนี้หลายวันทีเดียว กว่าจะมีสติลุกขึ้นมามองปฏิทิน เวลาปิดภาคเรียนก็แทบไม่เหลือแล้ว ตอนนั้นเองที่พระจันทร์ค้นพบความจริงอันน่าตระหนก แทนคำตอบของหัวใจ ไม่ว่าเธอจะรักและต้องการแต่งงานกับพี่ชายหรือไม่ พระจันทร์ก็เหลือเวลาเรียนอีกสามปีกว่าจะจบ ถ้ายังปล่อยให้อารมณ์กระเจิดกระเจิงอย่างนี้ เห็นทีจะเอาตัวไม่รอด หญิงสาวก็เลยต้องโยนปัญหาหัวใจทิ้งกึ่งหนึ่ง ด้วยการเลิกคิดถึงเรื่องแต่งงาน และยอมรับอย่างซื่อตรง ว่าไม่ได้มองท่านชายธินกฤตเป็นเพียงแค่พี่ชาย ข้อสรุปที่ได้ทำให้ความคิดหนักอึ้งหายไปจากสมอง หญิงสาวกลับมาตั้งสมาธิอ่านหนังสือได้อีกครั้ง ในช่วงสามวันก่อนเปิดเรียน แต่ก็ทำได้ไม่เต็มที่เหมือนเคย เพราะใบหน้าของท่านชายชอบโผล่มาโปรยยิ้มให้ตอนที่พักสายตาทุกที พอยิ้มตอบก็ลืมไปเลยว่าเมื่อครู่อ่านอะไรไปบ้าง ถ้าไม่รีบหาวิธีจัดระเบียบความคิดต้องแย่แน่ เรื่องของความรักนี้ไม่ได้มีแต่พระจันทร์ที่กำลังประสบปัญหา คู่ของมัทนากับอัคคีก็เพิ่งทะเลาะกันมาหมาดๆ สาเหตุเริ่มจากการพูดคุยเรื่องอนาคตกัน อัคคีไม่อยากให้มัทนาทำงานนอกบ้าน เขาเลยวางแผนว่าถ้าแต่งงานกันเมื่อไรจะให้มัทนาเป็นแม่บ้าน มีหรือสาวเก่งอย่างมัทนาจะยอม เธอทนเรียนลำบากแทบตาย เรื่องอะไรจะยอมทิ้งวิชาชีพไปนั่งแบมือขอเงินสามีใช้ อัคคีเลยยกเรื่องลูกมาอ้างว่าถ้าพ่อแม่ไปทำงานทั้งคู่ ใครจะเป็นคนดูแล ลูกอยู่บ้านกับคนรับใช้ ไม่ขาดความอบอุ่นย่าหรือ เถียงกันมากเข้า มัทนาก็โมโห จนเผลอพูดใส่หน้าว่า ถ้าคิดว่าจะให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายรับภาระ ต้องเสียสละทุกอย่างฝ่ายเดียว ก็เลิกกันไปเลยดีกว่า ปกติเวลามัทนาโมโห อัคคีจะรีบขอโทษ แล้วตามง้อทันที แต่หนนี้เขากลับเดินหนี พอรับคำว่าเลิกกันไม่ได้ กว่าอารมณ์จะสงบลง กลับมาง้ออีกที หญิงสาวก็ไม่ยอมพบหน้าแล้ว ขนาดสุดายอมช่วยมาพูดให้ มัทนาก็ยังยืนกรานว่าไม่อยากเจอ อัคคีก็เลยต้องปล่อยตามใจไปสักระยะ ทางด้านคุณหญิงอังสุมาลี ก็ยังคงทุกข์ด้วยเรื่องเดิมๆ นั่นคือการถูกจับคลุมถุงชน ไม่รู้ว่าตอนไปเที่ยวยุโรปเกิดอะไรขึ้นบ้าง กลับมาคราวนี้ พฤติกรรมของเธอถึงแปลกไป หญิงสาวตามติดระพีพักมากกว่าที่เคย กุลสตรีผู้แสนจะเรียบร้อยและเก็บตัวอย่างเธอ ถึงขนาดเอาอาหารกับขนมมาให้เขาถึงโรงพยาบาล หลายคนจึงมองว่าการสานสัมพันธ์กับคุณชายขัตติยะ ช่วงที่ไปท่องเที่ยวด้วยกันไม่เป็นผล คุณหญิงเธอเลยแสดงให้เห็นว่าเธอมอบใจให้ใคร หม่อมเนียนไม่พอใจมาก เธอตำหนิลูกหลายครั้ง เรื่องการวางตัว แต่คุณหญิงอังสุมาลีก็ยังดื้อเงียบ หนนี้คุณหญิงเธอฉลาด แอบไปขอความช่วยเหลือจากท่านผู้หญิงสี ท่านผู้หญิงเห็นว่าระพีพักเป็นคนดี เรื่องทรัพย์สินเงินทองก็มีภาษีดีกว่าคุณชายขัตติยะ เลยสนับสนุนให้คบหากัน แต่ก็มีการขีดเส้นตายเอาไว้ว่า ถ้ารพีพักไม่มาสู่ขอหลังคุณหญิงเรียนจบ คุณหญิงอังสุมาลีก็ต้องแต่งงานกับคุณชายขัตติยะ คุณหญิงอังสุมาลีรู้สึกอึดอัดใจ ก็เลยมาระบายให้เพื่อนรักอย่างวายุตาฟัง หญิงสาวรับฟังและปลอบโยน จนเพื่อนเลิกกังวลต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง คุณหญิงจึงกลับวังไปด้วยรอยยิ้ม โดยไม่รู้เลยว่าคนที่ช่วยรับฟังปัญหาของเธอกำลังทุกข์หนัก วายุตาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าไม่ได้รักกิจ แต่กลับไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ ที่ร้ายไปกว่านั้น คือเธอเผลอไปรักคนที่ไม่สมควรจะรักเขา ความรักอันผิดศีลธรรมนี้ทำให้หญิงสาวปวดร้าวไปทั้งหัวใจ มันเป็นความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้ ต่อให้ฝืนพูดไป ก็มีแต่คนประณาม เลยได้แต่เก็บงำมันเอาไว้ ลึกสุดใจ จบบทที่หกสิบเจ็ด